ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หลินเทียนได้หันมองออกไป หืม หมาป่าหิมะเป็นคนฝังเธออย่างนั้นหรือ ชายชราได้พยักหน้า ท่านแม่มดเป็นคนที่จิตใจดีและก็อ่อนโยนเป็นอย่างมาก ว่ากันว่าเธอได้ช่วยลูกหมาป่าตัวน้อย เมื่อเธอเข้าไปเก็บสมุนไพรในตอนนั้น และต่อมาเมื่อลูกสุนัขป่าหิมะตัวนั้นโตขึ้น มันก็กลายเป็นสุนัขป่าหิมะตัวใหญ่ ชายชราได้ถอนหายใจออกมา เพราะว่าแม้สุนัขป่าจะเต็มไปด้วยความดุร้าย แต่มันก็ยังรู้จักกตัญญู ว่ากันว่าเมื่อแม่มดผู้นี้เสียชีวิตไป หมาป่าหิมะก็เหมือนกับมนุษย์ที่กำลังขุดหลุมฝังศพ เพื่อสร้างเป็นสุสานในสถานที่แห่งนี้ และปกป้องอยู่ที่นี่กว่า สี่สิบเก้า วัน แม้กระทั่งมีคนพบเห็นของน้ำตาหมาป่าหิมะตัวนี้ หลินเทียนได้มองออกไปยังหลุมศพที่อยู่ข้างหน้าของเขา และเมื่อมองออกไปยังหกคำที่สลักอยู่บนศิลาหินตรงหน้า ดวงตาของเขาก็เกิดการสั่นไหวเล็กน้อย เขาเดาว่าคนที่สร้างหลุมศพนี้ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดา เพราะในเวลานั้นในฐานะคนธรรมดาธรรมดาในหมู่บ้าน ไม่สามารถแกะสลักหินหลุมศพบนหินหยานกังนี้ได้ ซึ่งแม้ว่าพวกเขาจะอาศัยความแข็งของเหล็กก็ยังเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะทำสำเร็จ แต่ก็ไม่คิดว่าหลุมศพที่ถูกแกะสลักสำหรับป้ายหลุมศพของแม่มดในเวลานั้น จะเป็นฝีมือของหมาป่าหิมะ หมาป่าหิมะที่โตแล้วนั้น สามารถแกะสลักคำพวกนี้ด้วยกรงเล็บของมัน ด้วยหินหยานกลางที่แข็ง และด้วยการบ่มเพาะของมันในขณะนั้น การบ่มเพาะน่าจะอยู่ในเขตแดนผู้รอบรู้เป็นอย่างน้อย เขาที่ฟังถ้อยคำเหล่านี้ ทันใดนั้นก็มีความรู้สึกเหมือนกับฟังนิทาน แต่เขาก็รู้ว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นเรื่องจริง ที่เต็มไปด้วยจังหวะและห้วงทำนอง ที่กลับกลายเป็นความเศร้าของเสียงพิณ ซึ่งไม่สามารถเสแสร้งที่จารึกเอาไว้บนศิลาหิน นอกจากนี้มันก็ยังไม่สามารถปลอมแปลงได้ พลังของมนุษย์ธรรมดาธรรมดา มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะแกะสลักบนศิลาหินเช่นนี้ เสียงพิณอันเงียบสงบได้ล่องลอยอยู่ภายในป่าแห่งนี้ มันเงียบสงบแล้วก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ราวกับว่ามีพลังที่ทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกผ่อนคลายลงเป็นอย่างมาก หลินเทียนพลันรู้สึกว่าทะเลความรู้ของเขาเกิดการสั่นไหว โดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจอีกครั้ง และมันก็ทำให้พลังเทวะของเขาพลันแข็งแกร่งขึ้นอีกเล็กน้อย เขาได้มองออกไปทางชายชราและพูดว่า ท่านผู้อาวุโส รุ่นเยาว์มีความประสงค์ อยากจะขอให้ท่านช่วยอนุญาตให้รุ่นเยาว์อยู่ที่นี่คนเดียวอีกสักพักได้หรือไม่ เสียงพิณที่ล่องลอยอยู่ในที่แห่งนี้มันพิเศษเป็นอย่างมาก และเขาก็รู้สึกว่าการรับรู้ถึงเสียงพิณนี้มันเป็นประโยชน์กับเขาอย่างมาก รวมถึงจระเข้เบญจธาตุและเสี่ยวไท่ซู เพราะมันอาจจะช่วยให้พวกเขาสามารถฝึกฝนอีกครั้งในระยะเวลาอันสั้นได้ ชายชราได้มองออกไปทางหลินเทียน แล้วมองออกไปที่หลุมฝังศพของแม่มดที่อยู่ห่างออกไปข้างหน้า และหลังจากนั้นก็หยุดลงเล็กน้อย เขาได้กล่าวขึ้นมาว่า หลังจากหลายปีที่ผ่านมานี้ เจ้าก็ยังได้ยินเสียงพิณของแม่มดที่เล่นอยู่ในป่าแห่งนี้ได้ บางทีโชคชะตาอาจลิขิตให้เจ้าต้องอยู่ในที่แห่งนี้คนเดียวสักพัก มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร เมื่อพูดออกมาอย่างนั้น เขาก็มองออกไปทางหลินเทียน และการแสดงออกของเขาก็กลายเป็นเรื่องที่จริงจังอย่างมาก อย่างไรก็ตาม อย่าทำสิ่งที่ไร้เกียรติเป็นอันขาด แม้ว่าแม่มดหญิงจะอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้เพียงแค่สิบปี ก่อนที่นางจะจากไป แต่นางก็มีบุญคุณมากมายกับหมู่บ้านแห่งนี้จนนับไม่ถ้วน เป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านพวกเรา โปรดวางใจได้ ผู้เยาว์ ผู้เยาว์จะไม่ทำสิ่งใดที่ไม่เป็นการสุภาพในสถานที่แห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบหญ้าหรือว่าก้อนหินในที่แห่งนี้ เพียงแค่นั่งเงียบๆ ฟังเสียงพิณอันไพเราะในที่แห่งนี้ก็เท่านั้น หลินเทียนได้กล่าวคำสัญญาออกไปอย่างจริงจัง เมื่อเห็นภาพการแสดงออกที่จริงจังของหลินเทียนแล้ว ชายชราก็ได้พยักหน้าเล็กน้อย ดี งั้นข้าก็ขอตัวก่อน เมื่อพูดอย่างนั้นแล้ว ชายชราก็เดินออกไปด้านนอกป่าอาคาเซียแห่งนี้ หลินเทียนได้มองออกไปทางชายชราที่เดินจากไป และหายไปจากสายตาของเขา จากนั้นเขาก็เอียงศีรษะและมองออกไปยังสุสานเล็กๆ ที่อยู่ข้างหน้าของเขาอีกครั้ง คนที่มีระดับการบ่มเพาะที่สูงกว่าเขามาก มายืนอย่างที่แห่งนี้อย่างเงียบๆ และหลังจากนั้นก็จากไปภายในหมู่บ้านแห่งนี้ เขามีปัญหาในการทำความเข้าใจกับมันจริงๆ อย่างไรก็ตามสำหรับเรื่องดังกล่าว เขาไม่ได้คิดอะไรมากเกินไป เนื่องจากแม่มดมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ มันย่อมมีเหตุผลพิเศษบางประการ และเหตุผลแบบนั้น เขาก็ไม่จำเป็นต้องทำความเข้าใจอะไรลึกซึ้งเกินไป เสียงพิณได้ถูกส่งออกมาจากสถานที่อันเงียบสงัด มีเพียงแค่เศษเสี้ยวของมันที่ล่องลอยอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ผ่อนคลาย เงียบสงบ ที่ผสมผสานไปกับห้วงจังหวะของสัจธรรมที่ไม่ธรรมดา เกือบทุกคนรู้และรู้ดีภายใต้เสียงพิณนี้ จากวันนี้จนถึงเมื่อไหร่ ถึงจะสามารถทำความเข้าใจกับมันได้ เขาพูดกับจระเข้เบญจธาตุและเสี่ยวไท่ซู เข้าใจแล้ว จระเข้เบญจธาตุได้กล่าวขึ้น ข้ารู้ว่าเสียงพิณที่ถูกทิ้งเอาไว้ในพื้นที่แห่งนี้ โดยแม่มดผู้ที่อ่อนโยน ซึ่งมักจะมาเล่นพิณอยู่ในที่แห่งนี้ และเขาก็เข้าใจดีว่าการบ่มเพาะของแม่มดผู้นั้นย่อมมีพลังมากกว่าพวกเขาในทุกวันนี้ เวลาผ่านไปนาน แต่ก็ยังได้ยินเสียงนี้ในพื้นที่แห่งนี้ วันนี้พวกเขาเพียงแค่รู้สึกถึงเสียงพิณในที่แห่งนี้อย่างจริงจัง เพื่อทำการฝึกฝน ย่าย่า เสี่ยวไท่ซูได้ตอบกลับมาด้วยเสียงของเด็กน้อย เอาละเอาละหลินเทียนได้กล่าวขึ้น ในขณะนั้น หนึ่งคนและสัตว์อีกสองตัว ก็หาตำแหน่งที่อยู่ใกล้กับสุสานเล็กๆ ภายในป่าอากาเซียแห่งนี้ เพื่อรับฟังเสียงพิณในที่แห่งนี้อย่างสงบ เขาได้ทำการหมุนวนเคล็ดวิชาบ่มเพาะ ซึ่งทำให้ออร่าภายในร่างกายของเขาพลันจางหายไป และเสียงพิณนั้นก็ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยเหตุนี้ ภายในเสียงพิณนี้เกิดขึ้นพลังที่ผันผวน ซึ่งมองไม่เห็นและไม่สามารถแตะต้องได้ แต่หลินเทียนกลับสามารถจับต้องมันได้อย่างชัดเจน จากนั้นเขาจึงได้หลอมรวมคลื่นพลังของเขาเข้ากับมัน ผสมผสานเข้ากับคลื่นพลังเหล่านั้น และเริ่มสัมผัสได้ถึงสัจธรรมที่อยู่ภายใน และในทันทีนั้น ภายนอกร่างกายของเขาก็เกิดเป็นประกายแสงสีทองที่รุนแรงขึ้นกว่าเก่า พร้อมกับทำให้พลังของเขาดูแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก เขาได้ใช้สัจธรรมที่อยู่ในเสียงพิณนี้ เพื่อทำการหล่อหลอมพลังของตัวเขา และต่อมาก็ทำการหล่อหลอมร่างกายของเขาอีกด้วย นี่คือการรู้แจ้งสำหรับผู้บ่มเพาะแล้ว การรู้แจ้งถึงพลังงานทางวิญญาณจากสวรรค์และโลก รวมไปถึงพลังแห่งสัจธรรม ไม่ว่าความรู้แจ้งที่ทำความเข้าใจจะอยู่ในระดับใด แต่ความเข้าใจในการรู้แจ้งนั้น สามารถทำให้ความแข็งแกร่งทางร่างกายของผู้ฝึกตนทะยานขึ้นไปได้ บันทึกโบราณในการดำรงอยู่ที่ทรงพลัง เมื่อสามารถทำความเข้าใจ และตัดผ่านเขตแดนอนันตกาลไปได้แล้ว มันก็เพียงพอจะแสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ของการรู้แจ้งที่เขาได้รับ เพราะสิ่งที่เขาได้มานั้น มันทำให้ร่างกายของผู้ฝึกตนแข็งแกร่งขึ้นอย่างมหาศาล หลินเทียนได้ทำการจดจ่ออยู่กับเสียงพิณนี้ ซึ่งทำให้พลังฉีภายในร่างกายของเขาผันเพิ่มมากขึ้น ก่อนที่มันจะเปล่งประกายออกมารอบร่างกายของเขา ทำให้รู้สึกเหมือนมันกำลังกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ ประกายแสงที่สาดส่องออกมาเหล่านี้ มันให้ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก และแผ่ขยายกว้างออกไปเรื่อยๆ แต่ก็ยากที่จะบอกว่าพลังงานนี้มันมาจากไหน จนถึงวันนี้ระดับการบ่มเพาะของเขาก็มาถึงระดับอนันตกาลตอนปลายแล้ว สำหรับการควบคุมพลังแบบนี้ ไม่ว่าเขาจะสรุปกี่ครั้ง แต่มันก็ยังไร้ผลเสมอ สิ่งเดียวที่เขารับรู้ก็คือ พลังนี้มันแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ในกรณีของผู้บ่มเพาะที่มีพลังการต่อสู้เท่าเทียมกัน และด้วยสัจธรรมที่เขาทำความเข้าใจนี้ ในบรรดาศัตรูทั้งหมดที่เขาพบเจอมา ตั้งแต่เขาเริ่มบ่มเพาะ ไม่มีสัจธรรมใดที่สามารถหยุดยั้งสัจธรรมนี้ของเขาได้ เขายังคงอยู่ในขั้นตอนการบ่มเพาะ และหลอมรวมพลังศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองเข้าด้วยกัน พร้อมกับเสียงพิณในสถานที่แห่งนี้ และมันก็ได้กระตุ้นพลังในร่างกายของเขา ให้เข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ และมันก็ทำให้คลื่นพลังในร่างกายของเขา แข็งแกร่งขึ้นไปอีก หลังจากนั้นไม่นานคลื่นพลังที่อยู่ภายนอกร่างกายของเขาก็เริ่มหนาแน่นขึ้น และในขณะเดียวกัน แก่นแท้พลังและพลังวิญญาณก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้น แม้ว่าความเร็วในการบ่มเพาะจะไม่ได้เร็วมากนัก แต่มันก็ไม่ได้ช้าอย่างแน่นอน ระดับการบ่มเพาะของเขายังคงเพิ่มขึ้น ตั้งแต่เขตแดนอนันตกาลระดับต้นจนไปถึงระดับกลาง คลื่นพลังของเขาก็ค่อยๆเพิ่มความแข็งแกร่งของแก่นแท้พลัง และทำให้ทะเลความรู้ของเขาเกิดการสั่นไหวเล็กน้อย เมื่อการบ่มเพาะของเขาเริ่มแข็งแกร่งขึ้น จากนั้นชั่วพริบตาร่างกายและจิตวิญญาณของเขาก็เกิดการสั่นไหวเล็กน้อย ขณะที่ทะเลความรู้ของเขาได้เกิดการสั่นไหว ขณะที่พลังจิตสัมผัสของเขาได้ประสานรวมเข้ากับสัจธรรมที่อยู่ภายในเสียงพิณ ภาพแปลกๆก็เริ่มปรากฏขึ้นในทะเลความรู้ของเขา เขาเห็นเด็กสาวตัวเล็กๆที่มีอายุประมาณเจ็ดหรือแปดขวบ ซึ่งมีรูปร่างสกปรกและผอมบาง ราวกับว่าเธอนั้นไม่ได้กินข้าวมาเป็นเวลาหลายวัน และเดินผ่านหมู่บ้านเล็กๆที่ดูราบเรียบ และจากนั้นก็มีหญิงชราหยิบโจ๊กและมันโถยื่นให้กับเธอ โดยที่หญิงชราได้ส่งยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยน ขณะที่เธอยืนอยู่ด้านข้าง และเวลาก็ได้เปลี่ยนไป เขาได้เห็นภาพของเด็กสาวคนนั้นค่อยๆเติบโตขึ้น และเข้าสู่เส้นทางการบ่มเพาะ และจากนั้นเขาก็ไม่สามารถมองเห็นรูปร่างหน้าตาของหญิงสาวคนนั้นได้อีก เพียงแต่เห็นว่าเธอเป็นหญิงสาวที่แข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ และได้ก้าวเดินข้ามพื้นดิน พื้นฟ้า และสุดท้ายเมื่อภาพแห่งหายนะได้เกิดขึ้น เช่นการระเบิดของสวรรค์และดวงดาว ก็ได้ทำให้เขาเห็นใบหน้าที่เหม่อลอยของเด็กสาว ยืนขึ้นอีกครั้งที่หน้าหมู่บ้านเล็กๆ ในขณะที่เธอก้าวเข้ามาในหมู่บ้านนั้น และกวาดสายตามองออกไป เหมือนกับว่ากำลังหาบางสิ่งบางอย่าง แต่น่าเสียดายที่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่พบสิ่งที่เธอต้องการตามหา และมันก็ก่อให้เกิดความรู้สึกเศร้าจางๆ แผ่ออกมาจากภาพนี้ ในหมู่บ้านมีผู้คนอยู่มากมาย หญิงสาวผู้นี้ได้เข้ามาอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน และช่วยทำการรักษาชาวบ้าน ช่วยชาวบ้านขับไล่สัตว์ร้ายที่หลงเข้ามาเป็นครั้งคราว พร้อมกับช่วยชาวบ้านขุดหาแหล่งน้ำในหมู่บ้าน พร้อมทั้งพากันบุกเบิกที่ดินเพิ่ม และสอนวิธีการเพาะปลูกที่ดีที่สุดให้กับชาวบ้าน พร้อมทั้งสอนเด็กๆในหมู่บ้านให้รู้จักอ่านเขียน หมู่บ้านนี้เริ่มมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้เธอยังช่วยเหลือคนชราที่อยู่ในหมู่บ้านที่สูญเสียลูกๆหลานๆ และจากนั้นเมื่อเธอมีเวลาว่าง เธอก็จะเข้าไปในป่าอาคาเซีย เพื่อบรรเลงเสียงพิณที่ไพเราะ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเห็นเลือดที่หยดลงบนพิณนั้น และจากนั้นภาพเหล่านี้ก็ได้จางหายไป แต่เสียงพิณที่เธอได้บรรเลงเอาไว้ ก็ยังคงล่องลอยอยู่ในสถานที่แห่งนั้น นี่มันถึงขั้นทำให้ทะเลความรู้ของเขาสั่นไหวเล็กน้อย ภาพเหล่านี้มันผสมผสานอยู่ในเสียงพิณ ซึ่งเป็นเศษเสี้ยวความทรงจำของบุคคลที่บรรเลงพิณในเวลานั้นงั้นหรือ เด็กสาวตัวเล็กๆที่เดินผ่านหมู่บ้านเล็กๆในปีนั้น โดยร่างกายที่ดูผอมเพรียว และเติบโตขึ้นอย่างช้าๆ พร้อมทั้งก้าวเดินบนเส้นทางบ่มเพาะ พร้อมกับมีพลังที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เธอคือแม่มดคนนั้นงั้นหรือ ภาพเหล่านี้ที่ผ่านเข้ามาในห้วงจิตสำนึกของเขา มันจึงทำให้เขาเข้าใจว่าทำไมชาวบ้านจึงเรียกเธอว่าแม่มด สตรีผู้มีอำนาจจะเข้ามาอาศัยยังหมู่บ้านเล็กๆ ที่ดูธรรมดาธรรมดาเช่นนี้งั้นหรือ แต่เมื่อมองกลับไปยังภาพของเธอตอนเด็กที่ได้รับอาหารจากคนในหมู่บ้านนี้ หลังจากนั้นเธอก็บังเอิญได้เดินบนเส้นทางบ่มเพาะ และทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นก็กลายเป็นผู้ที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก และหญิงสาวผู้นั้นหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บ ดูเหมือนว่าเวลาของเธอใกล้จะหมด ดังนั้นจึงได้กลับมายังที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ เพื่อตอบแทนน้ำใจให้กับหญิงชราที่เคยมอบอาหารให้กับเธอในตอนเด็ก น่าเสียดายที่ท้ายที่สุดแล้ว เขาก็สัมผัสได้ว่าภาพที่ล่องลอยอยู่ในทะเลความรู้ของเขา มันให้ความรู้สึกเศร้าเป็นอย่างมาก พอหลังจากที่เขาเห็นภาพของแม่มดสาวคนนั้น เขาก็เข้าใจปัญหาของเธอได้ในทันที นั่นคืออายุขัยของมนุษย์ธรรมดาไม่สามารถเทียบเท่ากับผู้ฝึกตนได้ หญิงชราผู้ที่เคยมอบอาหารให้กับเธอ ได้กลายเป็นผงธุลีไปนานแล้ว และมันก็เป็นไปไม่ได้เลย ที่เธอจะมีชีวิตอยู่มายาวนานจนถึงตอนนี้ได้ แม่มดสาวคนนั้นจึงได้อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ซึ่งการที่เธอไม่สามารถทดแทนบุญคุณของหญิงชราได้ จึงทำให้เธออุทิศชีวิตที่เหลืออยู่ให้กับหมู่บ้านแห่งนี้ ก่อนที่เธอจะจากไป